ไปต่อกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับกรุงเทพมหานคร สนับสนุนเครือข่ายเป็นหูเป็นตาเพื่อสังคม สร้างวัฒนธรรมปลอดภัยทางถนน มุ่งเป้าเขตสาทรบางรัก ร่วมพัฒนาถนนสาทรให้เป็นถนนปลอดอุบัติเหตุต้นแบบค่ะ นายธนัญชัยเมฆประเสริฐวณิชผู้อำนวยการกองนโยบายแผนงาน สำนักงานการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยผู้บริหารเขตสาทร ผู้อำนวยการเขตบางรัก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และผู้ก่อการดีเครือข่ายเป็นหูเป็นตาเพื่อสังคม จากทุกภาคส่วนรวมการแถลงข่าวเปิดกิจกรรมเชิงรุกและมาสคอตผึ้งน้อยเป็นหูเป็นตาเพื่อสังคมชวนคนไทยมีส่วนร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน พร้อมเปิดตัวแคมเปญระวังหมดอายุ Stay Safe มุ่งปลุกกระตุ้นทุกคนที่ใช้ถนนสาทรเข้ามามีส่วนร่วมพัฒนาถนนสาทรให้เป็นถนนปลอดอุบัติเหตุต้นแบบ ให้ทุกคนระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนน เพื่อกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยทุกวัน รวมทั้งทำกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนเพื่อสร้างจิตสำนึก ด้านดร.นายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วม ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสสส.ได้กล่าวว่า สสส.มุ่งขับเคลื่อนประเด็นต่างๆของสังคมในการเกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก หวังที่จะเห็นความปลอดภัยทางถนน เป็นงานที่มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับทุกคน การจะทำให้ถนนบ้านเรามีความปลอดภัยเพื่อเราทุกคน มีหลากหลายองค์ประกอบทางด้านคน รถ ถนน สภาพแวดล้อม และบริบทต่างๆ ต้องแก้ทุกองค์ประกอบ จะทำให้เกิดความปลอดภัย ตลอดจนเกิดเป็นวัฒนธรรมของผู้ใช้รถใช้ถนน จากข้อมูลจากสถานีตำรวจนครบาลยานนาวาและทุ่งมหาเมฆ เบื้องต้นพบว่าในช่วง1ปีที่ผ่านมา เกิดอุบัติเหตุบนถนนสาทรไปแล้วถึง 335 ครั้ง เฉลี่ยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ 10 คน โดยส่วนใหญ่เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ ผู้เสียชีวิตอยู่ในวัยหนุ่มสาวและวัยทำงานโดยถนนสาทรเป็นถนนที่มีความสำคัญตั้งอยู่ใจกลางของกรุงเทพมหานคร มีการเดินทางสัญจรและมีความหนาแน่นของประชากรค่อนข้างมาก จึงมุ่งหวังที่จะทำให้ถนนสาทรกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ทั้งผู้ใช้รถยนต์ รถจักรยานยนต์ ไรเดอร์ รถโดยสารสาธารณะ ตลอดจนผู้ใช้เดินทางเท้า หากสามารถร่วมกันทำให้ปลอดอุบัติเหตุได้ ก็จะขยายผลไปยังพื้นที่ถนนเส้นอื่น และเขตอื่นๆในกทม อีกทั้งขยายผลต่อในหัวเมืองสำคัญทั่วประเทศต่อไปค่ะ